เราก็ต้องแบบว่าไปบวชเพื่อแบบว่าเป็นการแบบว่าแสดงของความเสียใจให้กับ
อ่า
ค่ะ
คำดวง
แล้วยังไงต่อ
แล้ว
แล้ว
บวชแล้วไงต่อ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงจุดแล้วถึงจุดแล้วคือแล้ว
อ่า
ยังไม่สามารถบวชได้ครับเพราะว่า
เพราะ
ไม่งั้นภารกิจในการซื้ออาวุธเนี่ยมันก็จะแบบพังทลายเพราะว่าเรามีคู่แข่ง
ก็เลย
ก็เลยก็เลย
มันมีข้อยกเว้นอยู่ค่ะว่าถ้ามีคน
ค่ะ
ถึงแล้ว
ที่เพิ่งแต่งงาน
อ๋
ครับผม
ก็จะละเว้นไม่ต้องบวชค่ะ
อ
อืม
ซึ่ง
ผมก็ต้องหาครับ
อ่า
หาเมีย
แล้วผมหาเมียหาเมียซึ่งผมก็เลยได้ไปเจอเขา
อืม
อ๋อตอนนั้นยังไม่มีเมีย
ได้ไปเจอ ยังไม่มีเมีย
ยังไม่มีแฟนด้วยก็เลยต้องหา
ครับยังไม่มีแฟนด้วย ครับ
ค่ะก็เลย
เป็นภารกิจ
หวยหวยออกมาถึงคำดวงค่ะเพราะแบบจับพลัดจับผลูมาคือแบบมาขายควายแล้วคือมาขอเงินอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเคยเคยมาเมืองทุ่งใหญ่ไหมเคยชำเราบุรุษไหมคือต้องเป็นคนที่ไม่เคยมาเมืองทุ่งใหญ่ไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะจับ
ภารกิจ ใช่
อ่าเดี๋ยวโป๊ะแตก
ได้ว่า เออ
เพราะว่าเราปลอมไงหมายถึงว่าคือเราปลอมมากในการที่เราจะหาเมียเราก็เพราะฉะนั้น
เราก็ต้องหาเมียแบบ
เราต้องหาเมียที่แบบไกลๆมากๆที่แบบว่าไม่มีใครสามารถจับได้
ปลอมที่สุด
อ่
อ่า
เราก็เลยมาตกที่เขา
า